สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ KP Biker 99 Phuket ครับ ตอนนี้เรากำลังตามเจ้า ทัวริ่งของค่ายยามาฮ่าครับผม เป็น รู้สึกว่าจะเป็น FJ09 นะครับ หรือว่า ไม่แน่ใจว่า FJ หรือว่า Tracer นะที่เขาเรียกกัน แต่ว่าน่าจะเป็น Tracer 09 มากกว่าครับ เป็นเครื่อง3สูบจาก MT07 นะครับผม จัดแล้วกันนี้ ส่งไปทางไหน เครื่อง3สูบฮะ เสียงลั่นๆตามสไตล์ crossplane crankshaft นะครับผม 900 ซีซี คือสำหรับค่ายยามาฮ่านี่มันมีชื่อคุ้นๆอยู่นะในหูมี Tracer Ténéré แล้วก็ FJ นะครับผม นี่มันคืออะไรกันแน่วะ อ๋อ Tracer กับ Tracer 09 กันนี้ เครื่อง3สูบจาก ยามาฮ่าครับ น่าจะเป็นเครื่อง CP3 ครับ Crossplane Crankshaft Generation ที่ 3 ครับผม นี่ดูความลั่นนะ มันก็คือเจ้า MT-07 นั่นแหละครับ เรายังไม่ได้เห็นไฟหน้าเป็นไงครับ ไฟหน้าก็รู้สึกว่าจะคล้ายๆพวก R1 ตัวแรกๆนะครับ เอ้ยไฟหน้านะครับ ไฟหน้า <laughs> พูดผิด ไฟหน้าจะคล้ายๆกับพวก R1 ยุคแรกๆนะครับ เป็น2ดวงซ้ายขวา ดูครับตัวรถ อยากมีขับกับเขาเหมือนกันนะ แต่ว่า เศรษฐกิจตอนนี้มันไม่ไหวจริงๆครับ เราก็เลยต้องขับเวฟต่อไปครับผม เวฟนี่ก็ไปได้ทุกที่ครับในภูเก็ต แค่ ถ่ายน้ำมันเครื่อง ให้บ่อยนะเวฟนี่ก็ขับได้นานเหมือนกันนะผมบอกให้ ที่สำคัญเลยต้องถ่ายน้ำมันเครื่องบ่อยๆอะขับไกลขับไปเที่ยวไกลๆหรือไปไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็ความปลอดภัยสำคัญที่สุดครับล่าสุดนี้ก็เห็นกันแล้วนะครับเป็นตัวอย่างในสนามที่เรดบูลริงนะครับที่เกิดอุบัติเหตุระหว่างฟรังโกโมบิเดลลี่กับ จอห์นซาโก้นะครับแล้วก็รถเนี่ย เสียหลักมาพุ่งกับกำแพงนะ มาชนเขาเรียกว่า barrier นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยรถเนี่ยก็ ลอยนะครับลอยข้ามหัว มาเวริกปินยาเรสแล้วก็วาเลนติโนรอสซี่เลยนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่โอ้โหน่าหวาดเสียวมากครับ นั่นขนาดว่าอยู่ในสนามระดับ international นะครับ มาตรฐานเกรดหนึ่งเลย อุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาครับผมขับรถอย่างมีสตินั่นดีที่สุดครับ ไม่จำเป็นว่าคุณจะขับรถเล็ก100 ซีซีหรือ รถที่มี ซีซีเยอะๆนะครับไม่เกี่ยวกันนะมันเกี่ยวกันที่ สำคัญอยู่ที่สติแล้วก็มันสมองนะครับ เอาละครับ ขับขี่ปลอดภัยครับสำหรับคลิปนี้